สวัสดีครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ มือนี้ครับ มาอยู่หน้าคอกงัวของเอ๋ยพร นะครับเพิ่นมีสร้างตัวหนึ่งมาฝากพี่น้อง สร้างทอง <laughs> ราคาเล่าใจพี่น้องตัวนี้ นะครับบรรยากาศฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องบ่ายนี่
ค่ะฮ้อนค่ะฮ้อนแห้ง
บ่รอดแท้มาแรงเฮา
ค่ะ
ฝนตกแท้
จับอึ่งละ
ทางไทยอำนาจจับอึ่งนะพี่น้องครับเตรียมจับอึ่งแล้ว ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยตอนบ่ายๆอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้มีงัวทองมาฝากพี่น้องจักโต
สี่โตค่ะ
4โตประกันทองเบิดบ่
ประกันเบิดค่ะ
ประกันเบิดทุกโตพี่น้อง4โตงามๆอยู่กับพี่พรอยู่ทางซ้ายดง มีสร้างตึงมาฝากดีบ่สร้าง
ค่ะเนี่ยตัวนี้ละค่ะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยมีสร้างตัวหนึ่งมาฝากพี่น้องตีทองเลยเนาะพี่น้อง
ท้องละค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย หนาสีแดงเข้มๆใหญ่ ตัวแรกเลยนี่ท้อง4 เดือนที่เข้า5 เดือนตัวนี้
จ้ะ
สมพอพันมันใหญ่มันนำราคานี่ พี่เจ้าว่าถึก <laughs> อ่ะตัวแรกเลยพี่ตัวนี้
ค่ะ
นะครับงัวบรามันตัวนี้ครับท้ายสูงเลยพี่
152ค่ะ
152พี่น้องครับงัวตีสีแดงเข้ม หนังหนาอ่างลึก งามพร้อมพี่น้อง ท้องตัวนี้ครับท้องกับ CY133 พี่น้องครับ งัวใหญ่อยู่ในสายดง <laughs> มันหลุดมาได้ยังไงอ่ะเปิดได้ราคาพี่
69ค่ะ
69พี่น้องมึงฟังราคาครับพี่น้องพี่พรเพิ่นแบ่งปันอากาศมันร้อนไหลเพิ่นว่าแบ่งปันไปเลี้ยงรถเอาไหล
ค่ะ
69,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้ งัวบรามันตัวนี้พี่น้อง ใหญ่แห้งท้ายสูง152บวกลบครับพี่น้อง นี่เคยมีลูกยักษ์โตพี่
ตัวที่3ในท้องค่ะ
เคยมีลูกแล้ว2ตัวตัวที่3ในท้องนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้ผสมตีมากครับพี่น้องครับ สมมิสเตอร์ CY133 ครับมีใบมีหลอดครบเลยก้ามปูฟาร์มพี่น้อง วันที่ผสมครับ4 ธันวา 64ครับกำหนดคลอด18 กันยา65ครับพี่น้องครับ ได้4 เดือนกับอีก19 มื้อแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยค่ะ
พี่น้องเอ๋ย69,000ต่อรองได้ ผสมพอพันใหญ่มานำพี่น้องครับให้ผู้ใดมาตรวจให้พี่
ให้ เบ้าตึงค่ะ
ให้บ่าวตึงเนาะครับเนาะตรวจแล้ว
ค่ะ ตรวจแล้วเรียบร้อยค่ะ
ตรวจท้องประกันท้อง
ประกันทองค่ะ
พี่น้องประกันท้อง นะครับ69,000ครับพี่น้องครับผู้ใดได้เร็วได้เด้อนี่ ง้อลูกได้แล้วครับพี่
ว่ารู้ที่3ในท้องค่ะ
ลูกที่ 3ในท้องครับขอบหูคลิปหูสีดำ จมูกสีดำพี่น้องครับ หูฟังซ้ายกะพระเจ้าเคยติดแท็กหูมาหูนี้น้อยเจาะเคยติดป้ายติดประวัติเพิ่นนะครับ นี่หน้าขาติดโบสมาพี่น้องหนังหนาง้อตุ้ยครับใหญ่ ลึก นะครับนี่ ท้ายสูง152บวกลบเปิดในราคาเบาๆ69,000ครับพี่น้องครับ งัวตัวแรกก็งามนะพี่น้องอากาศบรรยากาศตอนบ่ายๆฮ้อนหลายนะพี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยฮ้อนหลายครับราคางัวก็เล่าใจหลายพี่น้องเอ้ยทึ่งฮ้อนทึ่งเล่าใจ นี่ครับผสมเจ้า1 CY 133มาพี่น้องงัวใหญ่ๆสิครับงัวทองพร้อมพี่น้องประกันทองพร้อมหายาก หายาก หนักใหญ่พร้อมราคาพ่อฟังพร้อมหนังหนาอ่างลึก สีแดงเข้มๆพี่น้อง ขวัญจับหมองนางทับงัวลูกสามในทองอ่ะเบิ่งน้ำกันนะครับนี่ครับเบิ่งทายางเพิ่นกีบเล็บงามพี่น้อง อุ้ยอายพี่น้องครับทองสีเขาหาเดือนแล้ว
จ้ะ
เพศสีดำปึดเลยพ่วงหางสีดำนะครับ งัวลูกสามในทอง บรรยากาศตอนร้อนๆได้พี่น้องนะครับนี่ ตั้งย่นๆหนังหนาๆ อ่ะท่านใดหาว แม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆเขาคอกนะครับ นี่ครับเพจสีดำปึดเลยพี่น้อง เบื้องหลังเด้อพูนแปนเอิดเติดมันหนาอะไร พ่วงหางสีดำ โอ้ห่วงงามแถวนี้กันหลายเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
<laughs> ทางสายดงพี่น้องครับ บ้านพี่จ้าแต่ว่าออกมาทางสายดงนะครับอยู่บ้านพี่พร ฮ้อนไร
ฮ้อนแฮง
เป็นจังไหนคือฮ้อนจะรอดป่ะพี่เฮา
ตกคักๆละ
เหมือนฝนจะตก 69,000งวดตีฟังบ่ผิดบ่เปลี่ยนใจตัวราคา
บ่เปลี่ยนค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยถ่ายสูง152หมดลบท้อง4เดือนกับอีก19มื้อ ให้บ่าวตึงมาตรวจท้องให้แล้วเนาะพี่เนาะ
ค่ะตรวจแล้วค่ะ
ประกันท้องประกันตำนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ขาถกขาถอนส่งสู้ต้องจม งวดตัวแรกพี่น้องครับนิสัยดีเห็นบ่พี่พรเพิ่นเกาให้ 69,000ครับงวดตัวแรกไง ถ่ายสูง152หมดลบงวดลูก3ในท้องนะครับงวดเครื่องดำ นะครับงวดเครื่องดำ งวดประมาณ ท้อง4เดือนแล้วที่เขาหาเดือนนะพี่น้องราคาเบาๆนะครับ 69,000เนาะพี่เนาะต่อรองได้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
นี่ครับหน้าโหนกงามพี่น้องขอบหูคลิปหูสีดำนะครับสีแดงเข้มๆหน้าขาทั้งสี่ขาติดโบสมานะครับงัวเครื่องดำสนิทเลย น่าสนใจสำหรับงัวตัวแรก ปุ่นท่วมหัวพีเพิ่นล่ะ <laughs> บาดเหงื่ออีกแล้วฮ้อนไร
ฮ้อนแฮง
นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเพศสีดำปึดเลยเด้อดำสนิทเลย ครับ เงาหางเป นี่ครับตาหลังกว้างๆเบิ้งใส่กันรถ ราคา69,000ครับพวกหางสีดำ งามงวดตัวแรก อยากให้เบิ้งหลายๆพี่น้อง บ่เห็นโดนแล้ว <laughs> 69,000อีหลีนี่พี่
ค่ะ
เอาต่อรองได้เด้อโทรมาต่อรองราคาเอาครับงวดตัวแรก บ่ผิดหวังครับกับพี่พรเพิ่น ใจดีนะครับใจดีอ่ะสิรับแล้วนั่นเกาให้อ่ะต่อไปครับพี่ เบิ่งราคาเบาๆลงบัดนี้ ป๋า ฮ้อนไรตัวนี้ งัวไทยกลางนะครับท้ายสูงนะพี่
ค่ะ สูง138ค่ะ
138บวกลบครับงัวลูกได้แล้ว
ว่าลูกที่สองในท้องค่ะ
ลูกที่ 2ในท้องครับท้องจักเดือน
ท้อง7 8 เดือนค่ะ
ท้อง 8เดือน
ค่ะ
ท้อง8เดือนแล้วนะครับ
ค่ะ8 เดือนก็12 มื้อ
8 เดือนกับ12 มื้อผสมตัวไหนมา
โอ้ยแม่นอยู่วะ จำบ่ได้
จำบ่ได้ <laughs> บ่เป็นหยังพี่บ่เป็นหยังผสมหลอดเป็นบ่
แค่สำรวจมีใบค่ะมีใบมีหลอด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ะพี่เพิ่นจำบ่ได้เพิ่นบอกกับพี่จ่าล่ะเพิ่นสมหลอดมาเดี๋ยวหลอดไปหลอดสิตามหลังมาแม่นบ่
ค่ะ
กำลังค้นหาโผอยู่ในโทรศัพท์ <laughs> จำบ่ได้ อ่ะตัวนี้เปิดราคาเลยพี่
เปิดราคา
อ่ะโผเบิ่งโผกันมาหลายตัว
เปิดราคา56ค่ะ
56,000ครับพี่น้องครับงัวตัวที่2 56,000นี่ครับสดใสอยู่เด้องัวโพนดีลำโตยาว สีงามเกลี้ยงขนเหี่ยนพี่น้องงัวไทยกลาง งัวลูกสองในท้องผสมหลอดมาเด้อแต่ว่าเพิ่นจำพอพันธุ์บ่ได้ ใบหลอดติดตามมาบ่
ค่ะค่ะตามมาค่ะตามมาแม่นค่ะแม่น
ติดตามมาเนาะ นี่ครับพี่น้องครับใบหลอดยังพันมาแต่ว่าเจ้าของเก่ามาเขาจะส่งมาให้
แม่นค่ะแม่น
ลืมมา
ลืมเจ้าของลืมหยิบเอา
<laughs> อ่ะจังสอบถามเพิ่มเติมเอาว่าพอพันธุ์ตัวไหนแต่ว่าท้องกับท้องแล้ว ตัวท้องเรียบร้อย 56,000บ่เป็นหยังจังบอกพี่น้องอ่ะนี่ครับจมูกสีดำ นี่ครับปลายหูสีดำจมูกอะเชือกเขาน้อยนึงบ่น่าเกลียดเบิ่งน้ำกัน นะครับหน้าขาติดโบนมากกีบเล็บงามงัวตัวนี้งัวลูกสองในท้อง บาดเหงื่อหลายรอบแล้วพี่พรมาเนี่ยเป็นตลอดไปแล้วคือห้อนแท้ 56,000เนาะราคาห้อง
ค่ะ
งัวลูก สองในท้องครับเกี่ยงหมื่นเยอะพี่น้องสดใสแห้ง กีบเล็บงามครับน้ำลางนุ่มจักเต่าพี่
นมสีเต่าค่ะ
นุ่มสีเต่างามครับนุ่มงัวลูกแหลก กีบเล็บหลังงาม นะครับ ถ่ายสูง138ปกลบ ขนเหี่ยนเหี่ยนพี่น้องครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำเบิ่งทายยัง โอ้ยหวานไหล
อ่อนแฮง
ลำโตยาวครับงัวตัวนี้พี่น้องงัวตัวที่สอง นะครับ ผสมหลอดมาแต่ว่า ใบหลอดพี่พรจำบ่ได้ เดี๋ยวให้เจ้าของเก่าเขาส่งมาให้เด้อ
จ้ะ
<laughs> จังบอกFC คนที่ซื้อเอาพี่น้อง อ่ะเอาใบเก่านี่ขึ้นก่อน นี่ครับเบิ่งฝั่งขวา
อ่านบ่ออก
ตัวใดเนาะ มาให้เบิ่งโทรศัพท์หลอด
เบิ่งโลด
พี่จ้าก็มันเห็นเดือนเพิ่นสมหลอดมา นี่ครับพี่น้องครับสมตุยมา นี่เห็นบ่เนาะย้อนแสงอ่ะบ่เป็นหยังจังบอกพี่น้องเอาสมหลอดมานะครับ มืดตึ๊ดตื้อ
<laughs>
56,000เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ท้อง8 เดือน ก็กว่า นะครับ งัวเคยไปดูกันหนึ่งตัว มายามนมมันสิเริ่มบวมพุ่นละใกล้จะเข้า9 เดือนพุ่นละงัวเคยไปดูถ้างัวสาว5-6 เดือนกับนมไข่ละ ลำตัวยาวแห้งเด้อพี่น้องอ่ะเพศสีดำ พ่วงหางสีดำนะครับนมจากเต่าพี่
นมสีเต่าค่ะ
นมสีเต่า นี่ครับเพศสีดำปึดเลย ลำตัวยาว ตัวท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะตรวจแล้วค่ะ
ให้เบ้าถึงมาตรวจให้
ค่ะ
นี่ครับ
คลอดวันที่16พฤษภา
คอนปฏิ16 พฤษภาคมพูนหอดมือหูหอดมือคอด
ค่ะ
นะครับหูหอดมือคอดเพราะว่าเขามีใบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาใบตามมาเด้อ <laughs> ขวัญจับมองนะครับงัวทองตัวที่สองประกันทองประกันตำนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
คาถกคาท้อนส่งสุดส่งจมนะครับงัวไทยกลาง นี่ครับพี่น้องครับ มาฝากพี่น้อง4 ตัวงามๆมือนี้ท่านใดสนใจกะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้กับพี่พรครับน่าสนใจ งัวลูกสองในท้อง เริ่มสิบ่ไหวละฮ้อนหลาย <laughs> งัวเครื่องดำครับงัวลูกสองในท้องอ่ะ
หอนแห้ง
งามพี่น้องลำตัวมันยาวอ่างมันดีครับงัวตัวนี้ งัวเครื่องดำ นี่ครับกีบเล็บงามนุ่มสีเต่า ท้อง8 เดือนกว่าแล้วพี่พรมา ต่อไปครับพี่ครับ
จ้ะ
ไปเบิ่งงัวตัวที่
ตัวที่สาม
3ท้องตัวที่3ตัวนี้ใจเย็นเด้อตัวนี้เด้อปุ้ย สั่ง <laughs> ราคานี่ยังมีอีกพี่น้องเอ้ย งัวทองนี่นี่พูน อ่ะต่อไปราคาเบาๆกันนี่ ทองจักเดือนครับพี่ตัวนี้
ท้อง3 เดือนเอ้ย2 เดือนกว่าเนี่ย
2 เดือนกว่ามีใบบ่
มีค่ะมี
มีใบหลอดอีกอ่ะเปิดราคาเท่าไหร่นี่เปิดก่อน
เปิดราคา52ค่ะ
ห้าเท่าไหร่ก็
52ค่ะ
52เขาทาแล้วพี่น้องท่ายสูงเลยครับ
137
137บวกลบครับเปิดไป52,000ต่อรองได้นี่ครับงัวลูกสองเนาะ
ค่ะ
งัวลูกสองในท้องอ่ะเอาใบสมให้ผมปาดเหงื่อละ หน้าแดงหน้าดำแล้วบัดนี้แม่ค้า <laughs> อ่ะ งัวตัวที่3นี่ครับผสมเจ้าซุปเปอร์แมนมาพี่น้องครับ นี่พอพันฮีโร่พี่น้อง เจ้าซุปเปอร์แมนครับ ลูกไส้ของซุปเปอร์เอก วันนี้ผสม30 มกราครับพี่น้องครับ2565กำหนดคลอด12 พฤศจิกายน65ได้2 เดือน2 เดือนกว่าเนาะ
ค่ะ
ตัวท้องแล้ว
ตรวจแล้วค่ะ
มีใบมีหลอดครบเลยพี่น้องนี่หลอดอยู่ด้านหน้า นะครับ52,000ครับงวดตัวนี้ท้ายสูง137นะพี่น้อง
ค่ะ
สีงามขนเหี่ยนพี่น้องครับงัวเครื่องดำพร้อม งัวเครื่องดำพร้อมนะครับ นี่ครับ จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงพี่น้องครับ อ่ะหยิบเล็บงาม นุ่มจากเต่าครับพี่ครับ
คุมซีเต่าค่ะ
นุ่มสีเต่างามครับพี่น้องครับน้ำลาง งัวกะสีผ้าบามันมากแล้วพี่น้องนะครับงัวไทยกลางผ้าบามันเพราะว่าหูข้างบรามันแล้ว นะครับเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับ ผมเพจมันก่อนเห็นบ่ มือตื้อๆมันย้อนแสง ประกันทองแล้วพี่เนาะ
ค่ะประกันค่ะ
ประกันตำนี้ค่าถูกค่าถอนที่เก่า
ค่ะ รับประกันค่ะ
รับประกันชัดเจนครับพี่พรครับ งัวทองตัวที่3นะครับงาม ขนเหียนสดใสครับพี่น้องครับสดแห้งงัวตี งัวลูกสอง
ค่ะ
สดก็คือมันยังว่าทันเถ่าว่ายังไง <laughs> พี่น้องเอาเพจสีดำ พ่วงหางสีดำนุ่มสีเต่าบ่แม่นว่าสดแล้วไม่ได้ตายเด้คือมันไม่ได้เถ่าไม่ได้ส้ม
จ้ะ
เนาะมันจังได๋ล่ะมันสดใสอ่ะ <laughs> เบิ่งแล้วนี่ครับงัวลูกสองในท้องประกันท้อง
ประกันค่ะ
52,000ราคาห้อง นี่ครับผสมเจ้าซุปเปอร์แมนนี่ใบมีหลอดครบเลย ให้บ่าวตึงมาตรวจท้องให้แล้ว
จ้ะ
งัวเป็นตะเลี่ยงใต้สูง137เนาะ
จ้ะ
ลำตัวยาวบือลึงงามนมสีเต่านมงามกีบเล็บงาม จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แบงรายละเอียดได้หลายได้อพี่น้องเบิ่งกัน พี่จาสิเห็นคักกว่าหมู่เลยเพราะพี่จาเป็นคนไทย พี่น้องเบิ่งตามพี่จาเลยนะครับสิบอกให้ฟัง นี่ครับมีหยังพี่จาก็สิบอกให้ฟังนะครับ สดใสครับ52,000ราคาห้อง เพจสีดำพ่วงหางสีดำครับงัวโตที่3สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ห่อนไหลอ่ะต่อไปพี่ เบิ้งโตสุดท้ายปะเนี่ย อ่ะตัวนี้ ท้องจักเดือนพี่3 เดือนบ่
ท้อง 3 เดือนค่ะ
3 เดือนครับ โอ้ได้เข่าหุ่มเนี่ยผมบัดเนี่ย
อ่า
<laughs>
<laughs>
ผมได้เข่าหุ่มเนี่ย เย็นดีนะพี่เนาะโอ้เย็นหลาย
ค่ะ
<laughs> อยู่ในผม พี่พ่อมาอยู่ในเดือนอ่ะตัวนี้ท้อง3 เดือนเปิดตัวไหนครับพี่
เปิด52ค่ะ
52ซ้ำกันครับตัวนี้ครับเป็นงวดไทยกลาง ท้ายสูงกว่านี้พี่
สูง138
138บวกลบครับเคยไปดูจักโตครับ
นี่ลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวที่2ในท้องเด้ออ่ะออกไปแดดแน่บัดนี่ นั่งงามอยู่ในนั่งในแดด
เอามาพี่ลูกมาพี่นะย่างมาพี่นะมา
ย่างออกไปแดดนะครับไปโชว์เนี่ยโชว์ความงามเนี่ย
ตัวนี้อัลตราซาวด์แล้ว
อันตราซาวด์แล้วเนาะตีเนาะ
ค่ะ
อ้าว52,000ครับพี่น้องครับมาผูกไว้รถเลย บรรยากาศ ตอนบ่ายๆฝนกำลังสิมาครับแดดฮ้อนไหลแดดฝน ตัวที่4ครับงวดทองตี52,000ครับราคาห้อง
ยังงามๆลูกเออ
โชว์ความงามเนี่ย ทอง3 เดือนตัวทองแล้วเนาะอันตราซาวด์แล้ว
ค่ะ
ขวัญจับหม่องนางทับงวดไทยกลางนะครับพี่น้องครับสีออกเหลืองๆน้ำลางครับ นี่ครับงัวลูก2ในท้อง นะครับ ผสมตัวใดมาครับ
ผสมโตค่ะตัวนี้
สมบามันเนาะ
ค่ะ
นั่นเขาหุ้มอีกแล้ว <laughs> มันหอดบ่เป็นยังพี่บ่เป็นยังนี่ละเอาได้ยีดอก นี่ครับสมบามันแดงมาเด้อนะครับบามันมา3 เดือนเนาะ
ค่ะ
ตัวท้องเรียบร้อยอัลตราซาวด์เรียบร้อย อ่ะเบิ่งเพจเป็นครับพี่น้องครับรายละเอียดได้หลาย เพจสีดำพ่วงหางสีดำนมจักเต่าครับพี่
นมสีเต่าค่ะ
นมสีเต่านมงามเป็นตัวละ
ค่ะ
งอลูกแหลก นี่แหละครับพี่น้องอันลูกหลายตัวมันก็จะเริ่มย่านได้หลาย <laughs> อันนี้งอลูกแหลกสังเกตยังไงปัญญาพอสังเกตนะพี่น้องครับสังเกตว่างัว จักลูก จักประมาณจักลูกเขาสังเกตได้2อย่างพี่น้อง หนึ่งคือเขาสองคือนม นะครับ เขานี่เบิ่งครับมันยาวมีหลายบักก็แสดงว่าหลายลูก เบิ่งบักโลดครับ นมย่านแห้งแห้งหลายลูก <laughs> อันนมหน่อยๆนมดูดน้อยนึงนมลูกแรกประมาณนี้สังเกตได้2อย่างนะครับบางเทื่อเจ้าพ่อค้าเขาเจ้าก็เฮ็ดเขามาเขาก็สังเกตบ่ได้เขาสังเกตนมแทน สังเกตความ หลายๆอย่างอ่ะ <laughs> พวกแขวพวกหยังเบิ่งนำกันนะพี่น้องครับบางตัวกะลูกบ่กี่ตัวตัวกะส้มกะจ้อยกะเบิ่งไปเอาประกอบเอา จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงนะครับ กีบเล็บงามงอตัวนี้ ประกันทองเนาะพี่เนาะ
ค่ะรับประกันค่ะ
ประกันตำหนินำขาถกขาถอน ส่วงสุดส่วงจมนะครับ ส่วนมากประกันขาถกขาถอนกันนะครับส่วนมากเนาะเขาก็สิประกันกันประมาณ15 วัน นะพี่น้องครับ15 วันบางคนก็เดือนนึงนะครับ สิบ่ได้ประกันกันตลอดชีวิต บางเทื่องัวบ่เคยเป็นก็ไปเริ่มเป็นตอนคลอดตอนยังตอนตั้งท้องก็มีนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ขึ้นเว้าสู่กันฟัง นะครับมันก็คือว่าละเฮาก็บ่ฮู้อนาคตมันสิเป็นอีหยังนะครับ อ่ะ 52,000ครับงัวตัวนี้งัวตัวสุดท้าย นะครับงามเด้อคนเหียนพี่น้อง เบิ่งเพจอีกรอบนะครับเพจสีดำพ่วงหางสีดำงัวเครื่องดำนะครับส่วนมากเขาเจ้ามักงัวเครื่องดำเพราะว่า มันยามให้ลูกมันสิไปทางพอนะครับ ทั้งงัวเครื่องแดงเครื่องแดงผ้าดำมันก็สิไปสุทีสุแดนน่ะแล้วแต่บางตัวก็งามบางตัวก็บ่งามนะครับ มื้อนี้ก็มีมาแบ่งปัน4ตัว เว้าหลายพีเพิ่นก็สิเป็นลมมาแล้วมันฮ้อน <laughs> ฮ้อนหลาย อ่ะสนใจตัวไหนเนาะพี่เนาะ4ตัว
จ้าสี่โต
ต่อรองได้
ต่อรองได้ค่ะ
เอาละมื้อนี้คืนนี้โทรศัพท์ใหม่แท้ชาร์จแบตไปทารถครับพี่น้องครับมีงัวตัวงาม นี่มีโคตัวงามนะครับอ่ะใบขึ้นพี่4ตัวงามๆทองประกันทองทุกตัวเลยครับพี่พร มาย่ามได้กับบ่ผิดหวังนะครับ งัวพี่เพิ่นงามอีหลี ราคาพ่อฟังทุกตัวพร้อมต่อรองในง่ายพร้อมพี่น้องครับกับพี่พรเพิ่นจริงใจกับ FC ทุกท่านหางัวงามมาฝากพี่น้อง นะครับ แต่หนึ่งในใจพี่จ้ายังตัวนี้ละพี่น้องเอ้ย60,000เก่านี่ล่ะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ มีฝากพี่น้อง4ตัวครับ บ่ไหวแล้วอากาศ ว่าเป็นเตาอบ <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่จ้าขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่พรเนาะ
จ้า
สวัสดีครับผม